อีกครึ่งนึงเนี่ยจะกินก็เสียดายเมื่อกี้
อีกครึ่งหนึ่งจะกินก็เสียดายเก็บ
เอาไว้ปาหัวพี่มิ้นก็เสียดาย
เอาไว้ปาหัวใจพี่มิ้นก็เสียดาย
<coughs> มีดมีด
ข้างรักเหรอเอามา
เขาเขาไม่รู้สึกหรอกค่ะ เพราะว่าเขาว่าติดเล่นกับทุกเรื่อง แม้กระทั่งความรักก็เหมือนกัน
ไอ้ยา ถึงแม้พี่มิ้นจะมองความรักเป็นเรื่องเล่นๆแต่เวลารักใครจริงๆอ่ะ
ถึงแม้พี่มิ้นจะมองความรักแค่เรื่องเล่นๆ
ฟังก่อนสิ
แต่เวลาเล่นแค่จริงอะฟังก่อนสิแต่พี่มิ้นิ
ถึงแม้พี่มิ้น ฟังก่อนส
ฟังก่อนสิ
แต่พี่มิ้นก็
แต่พี่มิ้นก็
พี่กวางก็รักพี่มิ้น
ไม่
นี่
เนี่ยมวยถูกคู่ไงทุกคน
เราจะ เราจะ